ย่อย่อเยอะ <laughs> อืมหยุดยาวแล้วหยุดยาวอื้อหือเป็นช่วงที่ ค่อนข้างที่จะมีความสุขมากนะครับ เพราะว่า อาจารย์นี่ ไป ต่างจังหวัดกันหมดทั้งคณะเลยนะฮะ ก็ทำให้วันนี้เป็น วันที่มีความสุขของผมอีกวันหนึ่งนะฮะ เพราะว่า <laughs> เราจะได้หยุดนะ จะได้ไม่ต้อง ไปเรียนนะครับ ก็โอเคมาสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านกันด้วยนะฮะ ก็ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง tnk Channel กันอีกแล้วนะฮะ ซึ่งช่วงนี้ก็ เจอกัน เอ่อ เจอหน้ากันบ่อยหน่อยนะฮะ ก็อย่าเพิ่งแบบ บ่นกันว่าแบบ โอ้โห ไอ้นี่อัพคลิปอะไรทุกวี่ทุกวันวะนะครับผม เออ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ นะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้นะผมเราจะมา สุ่มกาชาปองกันนะฮะ ซึ่ง เมื่อกี้พี่ผมชวนเล่นนะฮะ ก็ไม่รู้พี่แก พี่แกจะอัดคลิปอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ก็อัดคลิปวิ่งเล่นสไตล์พี่แกแหละนะฮะ ก็ สำหรับใครที่อยากดูคลิปก็ไปดูได้ที่ช่องพี่แกนะฮะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ เอ่อ ลิงก์ช่องให้ใต้คลิปนี้เลยนะฮะ ก็ไปติดตามพี่แกเยอะหน่อย เออ พี่แกยิ่งขี้บ่นอยู่นะฮะ เออ อ่ะ ซึ่ง การที่เราไปวิ่งมาเนี่ย เราก็จะได้เหรียญตัวนี้มานะครับ ซึ่งผมไปวิ่งมาไม่ถึง หกเจ็ด รอบเลยนะ ผมได้มา หกร้อย เหรียญเลยนะ ไม่รู้แบบ คือแบบออกมาดูตกใจมากนะครับ คิดว่า ทีแรกคิดว่าไม่ใช่เหรียญสุ่มนะ คือแบบไอเชี่ยนมา หกร้อย เหรียญเลยเหรอวะ เออ นะฮะ ก็ อ่ะ เดี๋ยวเรามี หกร้อย เหรียญนะครับผม เราก็ จะมาสุ่มกาชาปองกันหน้าเว็บนะครับ โอเค ซึ่งตอนนี้ผมก็ เข้าเว็บไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เพราะว่า กาชาปองที่ผมจะมาสุ่มในวันเนี้ย คือผมรอมานานแล้วเว้ย ไอ ตัวกาชาเนี้ยนะฮะ เออ ผมอยากได้ปีกตัวนี้มานานแล้ว ซึ่ง ในดีผมเนี่ยยังไม่มีนะฮะ ผมก็จะมาสุ่มกันในคลิปนี้นะครับผม แต่ก่อนไปรับชมคลิปนะฮะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ช่อง tnk Channel ด้วยนะฮะ รวมถึงอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะฮะ เพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะฮะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปเริ่มสุ่มกันเลยครับผม let's go โอเคนะฮะ ก็ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ ตอนนี้ก็ จะมาฝากแฟนเพจ tnk CH สักนิดหนึ่งนะฮะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ ติดตามช่องเราอยู่นะฮะ ก็อยากจะ ฝากให้มากด ไลค์กดติดตามแฟนเพจไว้ด้วยนะฮะ เพื่อที่ เวลาเพื่อนๆ เอ่อ จะดูคลิปนะผมก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะฮะ ช่องเราก็จะมาอัพคลิปลงในแฟนเพจให้เพื่อนๆได้ดูกัน ทุกรอบนะผมที่เราทำคลิปเสร็จนะฮะ เราก็จะเอามาอัพในแฟนเพจก่อนใครเลยนะฮะ ก็อย่าลืมมาฝากติดตามไว้ด้วยนะฮะ ชื่อพิมพ์เข้ามาเลยว่า tnk CH นะครับผมก็จะเป็นรูปโลโก้ช่องเรานะฮะ อยู่แบบนี้เลยนะ ก็อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับผม อ่ะโอเคนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสุ่มกันเลยนะฮะ ผมก็ยังไม่รู้เลยนะว่ามันได้ทั้งหมดกี่รอบนะครับ แต่ก็จะสุ่มจนเหรียญแม่งหมดอ่ะ เออ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดนะ ในคลิปนี้นะครับผม เราจะมาดูกันว่าเราจะได้ไอเทมระดับ Triple S หรือเปล่านะครับ หรือว่าเราจะได้แต่เกลือไปในคลิปนี้นะครับ แต่ว่าขอละ จี เอ็ม กูเกลือมาเยอะแล้วนะฮะ เออ ขอสักทีเถอะนะครับ คลิปนี้ คือรอบที่แล้วถ้า ถ้าจำกันได้นะครับ ก็สุ่ม สาม เอส ตัวนี้ไป โอ้โห ผมสุ่มจน point หมดนะเพื่อนๆ ผมไม่ได้เขานะฮะ เออ ขาดแค่ชิ้นเดียวจริงๆ ในนี้ มา วันนี้มันต้องเป็นวันของผมแล้วแหละ นะฮะ มา ไม่รู้ว่าได้กี่ครั้งนะ เอาจน จนกว่ามันจะหมดอ่ะ เออ นะครับ ก็รอบแรกไป ได้เหยื่อมาสองรอบเลย นะฮะ เหยื่อสามรอบแล้วเนี่ย อื้อหือ ได้กล่อง เพิ่มมาอีกนิด อื้อหือ ตอนนี้เราเป็นตัวละครน้องเบลล่านะฮะ ยืนอยู่ ชึบ สัตว์เลี้ยงอีกแล้ว เฮ้ย ไม่ใช่ เหยื่อจักรพรรดิ สุ่มรัวๆแล้วกัน เออ กล่องเลยนะมันลดปะวะ อุ๊ย อื้อหือ เห็นมาแบบเป็นชุดไง เออ ดูว่าได้อะไรดีๆ ชึบ อื้อหือ มาแล้วชิ้นแรก มงกุฎปะเนี่ย หรืออะไร เดี๋ยวรับมาก่อนเลยฮะ เออ รับมาก่อนช็อตนี้ เดี๋ยวกี่อันวะเนี่ย เราต้อง reset ป่ะ แป๊บหนึ่ง ทีนี้มันยังหกร้อยอยู่เลยอะ ชึบ อ่า มันกล้องมันไกลยังวะเนี่ย อ่า สงสัยมันจะบั๊กนะผม แต่ว่าเราได้ชิ้นแรกมาแล้วนะฮะ ก็ตอนนี้เหลือประมาณห้าร้อยเหรียญไปปลายๆนะครับ ก็ชิ้นแรกได้มงกุฎมา เดี๋ยวเราต่อกันเลยนะ ชิ้นไหนที่เราได้เราก็จะใส่แม่งเลยนะฮะ ชึบ ฮึบ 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 โอ้โห มงกุฎซ้ำอีกแล้ว นั่นไง ความ <laughs> ความอันนี้กูเริ่มมาแล้ว กูเริ่มรู้ชะตากรรมตัวเองแล้ว นะ กูเริ่มรู้แล้วมันจะออกมาเป็นไง ฮึบ เอ้ย หน้ากากเมื่อกี้ เดี๋ยวสุ่มก็ต่อกัน เผื่อมันให้อะไรดีๆเรา ชึบ ชึบ อุ้ย ทรงผม เย็ดลู่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันเริ่ม เริ่มรัวแล้วนะฮะ เริ่มหน้ากาก เริ่มทรงผมนะผม มาแล้วมาแล้ว ใส่เข้าไป นะ เหลือปีกก็ละต้องมาละคลิปเนี้ย ฮึบ ฮึบ ชึบกล่อง ยังเหยื่ออยู่ เหยื่อยังอยู่ เอาไอ้เหี้ยหมดละ <laughs> หมดแล้วนะครับก็ สรุปคือคลิปนี้ก็น่าจะเป็น คลิปสั้นๆนะครับก็มาสุ่มกันเล่นๆให้หายคิดถึงนะเพื่อนๆเดี๋ยวอันนี้กล่องอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราลองเปิดดูนะฮะ ชึบอันนี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะโอ้เอาไว้แลก อ่ะแลกแม่งเลย นะครับ มีหลายสีเนี่ย แลกแลก ตัวนี้คืออะไร ไม่รู้มันเป็นโอ้เป็นสัตว์เลี้ยงนะผมตัวนี้ โหน่ารักนะ แล้วตัวนี้ก็เป็นทรงผมอ่ะสรุปคลิปนี้นะครับเราได้ทรงผมได้มงกุฎแล้วก็มงกุฎซ้ำอีกอันหนึ่งนะฮะแล้วก็ได้เป็น หน้ากากนะผมสิ่งที่เราขาดอยู่นะฮะที่เราจะมา ต่อใน อี พี สอง แน่นอนนะฮะว่ามันต้องมีนะครับก็คือปีกกับรองเท้านะครับที่เรายังไม่ได้นะคือ รู้สึกว่าพี่ผมจะได้แล้วแบบมาขิงอ่ะเออนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแน่นอน แบบนี้ไม่ยอมนะฮะ กล่องนี้ไม่เปิดหรอกเออ นะครับผมเดี๋ยวแต่งตัวน่ารักน่ารักก่อนเออทรงผมก็สวยดีนะเพื่อนๆ เออเนี่ยเอาเป็นแบบนี้นะฮะ น่ารัก ชึบ อ่ะโอเค แล้วผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราลองไป สำรวจสวนสาธารณะดูนะฮะ ลองเข้าเกมมาก่อนปึ๊บ โอ้โหคนอยู่เต็มเลยอะ คนเพียบ อืม มงกุฎ ถอดออกก็ได้ มันดูรกเกินเออแต่แต่อยากได้ปีกนะเออ อยากได้ปีกนะ ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบ คอลเลกชันปีกมากนะครับไม่รู้เป็นไม่รู้เป็นเชี่ยอะไรเออ มันมีอะไรให้สุ่มบ้างเนี่ย อืม ถ้าจำไม่ผิดไอ้ตู้นี้มัน มันสุ่มไม่ได้นะครับก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ส่วนตู้นี้ก็มีแล้ว ส่วนตู้นี้ เป็นปีโร่ใช่ไหม อ่ะตัวนี้เป็นสัตว์เลี้ยงผมก็ยังไม่มีนะตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวค่อยมาสุ่มกันแล้วกัน นะ กดออกไงวะเนี่ยอ๋อนี่ไง ตัวนี้อะไรไม่รู้ มีหลายอย่างมากนะครับที่ ผมยังไม่ได้ทำการสุ่มนะฮะ เออ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยมี อ่ะโอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับผม แล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับกาชาปองนี้นะฮะ ใครเคยสุ่มแล้วเกลือไม่เกลือยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้ล่างคลิปนี้นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ไปละ เจอกันคลิปหน้า see you again next time ไปละฮะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไปด้วย
さよならが君には言えないから、二人で会った場所に時間を戻して。
Yeah, yeah. I hate you, girl. だから you can hate me now. You can hate me now.